แตกต่างแดน
โรงงานผลิต Baumkuchen ขนมยุโรปแต่ฮิตในญี่ปุ่น Baumkuchen เป็นขนมที่มีต้นกำเนิดในยุโรปแต่ได้รับความนิยมอย่างมากในญี่ปุ่น ลักษณะเด่นของขนมนี้ก็คือ รูปร่างเค้กวงแหวนที่ซ้อนกันเป็นชั้นๆ เหมือนกับขอนไม้ และยังมีให้เลือกหลากหลายรสชาติ ซึ่งต้นตำรับความอร่อยยกให้โรงงานผลิตที่เมืองโกเบญี่ปุ่น ซึ่งเค้กของเขามีกรรมวิธีในการทำที่ละเอียดอ่อน โดยการย่างเนื้อเค้กทีละชั้นทีละชั้น ลงบนเตาแบบแกนหมุน จนได้รับความหนาที่ต้องการทำให้ได้เนื้อเค้กที่มีความนุ่มแน่น หอมและอร่อยฟินเวอร์ นอกจากนี้ยังฮิตถึงขั้นทำเป็นขนมของฝากยอดนิยม ที่สามารถหาซื้อได้ตามสนามบินต่างๆ ถึงใครหลายคนอาจจะมองว่าก็ไม่ได้แตกต่างจากขนมในเมืองไทยสักเท่าไหร่ แต่ดูดีๆ จะมีเสน่ห์และความพิเศษที่ดึงดูดให้น่าสนใจได้มาก นับว่าเป็นกลยุทธ์การขายที่ใช้ story ทำให้สินค้าดูโดดเด่น ถือเป็นการตลาดฉบับญี่ปุ่นที่น่าสนใจ และควรนำมาปรับใช้กับการทำธุรกิจของเรา